สวยมาก นี่เรามาจากสวนเรา พาไปดูสวนเกษตรนะครับผม เราจะไปติดเขาเลยนะเย็นนี้ ธรรมชาติยามเย็นนะครับ เลยพาทุกท่านไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผม เข้ามาใกล้เขานะครับผม เขาเนาะ ก็จะมีบ้านพัก บ้านพักที่เรามาอยู่ข้างในเนาะ บรรยากาศดี จะขึ้นเนินตรงนี้นะ นั่งดีๆ นะ ทาง ตรงนี้เป็นทางธรรมชาตินะครับ แต่ทางรถถึงนะครับ อันนี้เลย
บ้านแกทำสวย บ้านแกทำสวย
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่หมายแล้วนะครับผม ซึ่งเป็นสวน เกษตรนะครับ แบบผสมผสานนะครับ รู้สึกว่าไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นพืชผสมผสานนะครับ ผมแล้วมีบ่อปลานะของ ลุงเป็งนะครับผม ของลุงเป็งปินตาสารนะครับผม เนื้อที่ประมาณ2 ไร่นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเนาะ รอบๆนะครับนี่ รอบๆครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในครับผมว่า พืชผลหรือว่าพืชผัก ที่แกปลูกไว้ครับผมจะมีอะไรบ้างเนาะ กับบรรยากาศยามเย็นนะครับผม เดี๋ยวจะให้ลุงเปงพาไปครับผมว่า แกปลูกอะไรบ้างนะโอเคครับ ไปดูกันเลยครับ วันนี้พ่อมาด้วยครับ พ่ออยู่ครับ
สิงหา
เดี๋ยวให้ลุงเปงเขาพาไปดูเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ เขาก็ได้อยู่กับลุงเปงครับผมลุงเปงปิณศาสตร์เนาะนี่มาแอลสวนลุงเปงครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับที่ประมาณ2 ไร่ครับผม
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูครับผมว่าลุงเปงอ่ะได้ปลูกอย่างไรครับผม มี
นี่ใบเตยหอมครับ
ใบเตยหอมนะครับ
ครับ
พืชผลเนาะ
พืชผลการเกษตร ขอน้ำจากธรรมชาติครับ
นี่ครับ
ไม่ต้องเสียตังค์
น้ำไหลดีครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาให้พอต้นน้ำครับผมมาจากไหนเนาะ
ส่วนมะนาวครับ
มะนาวครับผมดกมากครับผม ใกล้ๆเลยครับนี่ครับโอ้โห นี่ก็เป็น เถียงนาหรือว่าที่พักของแกนะครับผม บรรยากาศเย็นๆเนาะ แรงๆมานี่ เบรกกันนี่หูเรื่องครับผม เหมาะครับอากาศมันดีเนาะ
บรรยากาศดี
<laughs> โอ้มีเยอะเลยครับดูพริกครับ อันนี้เป็นพริก ขี้หนูเนาะลุงเนาะ
พริก แดฮอต
พริกแดงฮอตนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น มะเขือนะผมลูกเจ้าพญานะครับ
ครับผมครับ
มะละกอฮอลแลนด์ครับผมนี่ อายุกี่วันนี่มะละกอนี่
100 วันครับ
100 วันเนาะประมาณ3 เดือนกึ่งครับผม
3 เดือน 10 วัน
3 เดือน 10 วันเนาะ
ปลูก8 กุมภา เริ่มติดดอกออกผลแล้ว
ครับผม เนื้อที่2 ไร่ครับผม ผสมผสานเนาะ มะเขือลูกเจ้าพระยา
เหลือเจ้าพระยา
กันแตงผักกาดครับผม
หน้าไปก่อน มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยอายุ1 ปี
นี่ครับ รอบๆนี่จะเป็น มะพร้าวน้ำหอมนะครับเนาะ
ครับ มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็จะมีสระ ปลาธรรมชาติ
เป็นสระ ธรรมชาติเป็นสระบัวครับผม
บัว
นี่ครับ
ชะอม
ฝั่งนี้ก็เป็นชะอมครับผม ภาษาเหนือบ้านเฮาห้องผักละเนาะครับผม ดูพื้นที่ครับผม เต็มพื้นที่แล้วครับผม พืชผลเนาะ
ครับผม นี่มะเขือพวง มะนาว
นี่ธรรมชาติจริงๆเลยนะครับผม ติดเขาครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนี่ครับผมได้มาดูแล้วเมื่อกี้ ผึ้งครับผม แกเลี้ยงผึ้งไว้ด้วย นี่ครับ เป็นผึ้งโกนเนาะ
นี่พึ่งโพงดิ
ตรงนี้ครับนี่ครับใกล้ๆเลยนะครับ
ด้านหลังมีขา ลำไย
ลำไยครับผม ลูกดกครับผมติดหนักขนาดนะครับ
คิดนักเลย มันได้น้ำ
เป็นธรรมชาติแต่ผมเนาะ นี่ครับ
ใช้ ที่น้ำพัดจากธรรมชาติ
นี่ครับสปริงเกอร์ จากธรรมชาติ ครับ นี่ครับสองข้างทางเลยเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับผม
ครับ บอกเป็นมะพร้าวน้ำหอมนี่
ครับ
มะละกอฮอลแลนด์ เก็บได้แล้ว
อันนี้เก็บได้แล้วผม สุกแล้วครับ เตี้ยครับแล้วก็ดกมากครับผม ไม่ต้องสอยเหมือนสมัย รุ่นก่อนๆนะผม นี่ต่อเนาะ ลุงเป็งเข้ามาอยู่นี่กี่ปีแล้วครับ
8 เดือนเองเพิ่งมาทำ8 เดือน
อ๋อเพิ่งทำ 8 เดือนนะครับผม
เริ่ม ปลูกล้มลำไยแล้วปลูกมะเขือเจ้าพระยามะละกอปลูกพร้อมกันให้เขาใหญ่แข่งกัน
อ๋อ
นี่
เดิมทีจะเป็น
สวนลำไย
สวนลำไยนะครับผม ล้มต้นลำไยแล้วก็มาทำเป็นสวนเกษตรนะครับผม อยู่แบบพอเพียงเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นน้ำครับผม ที่ว่าเป็นหัวสปริงเกอร์กับก๊อกข้างล่างเมื่อกี้ครับว่ามาจากไหนเนาะ เป็นแหล่งน้ำจากธรรมชาตินะครับ
ช่วงนี้ฝนไม่ตกน้ำเหลือน้อย แต่ก็พอมีใช้อยู่
ครับผม แรกเลยครับเนาะ
แรก
ครับต้นน้ำ มาจากตรงนี้ครับผม
แค่กันนิดเดียว ก็ใช้ได้ทั้งปี
ตรงนี้จริงๆครับนี่ครับ
นี่ที่ใช้ไปเมื่อกี้ท่อนิดเดียว เนี่ย
ท่อนี้ครับผมที่ใช้เมื่อกี้ แล้วมีแหล่งน้ำแอ่งน้ำอยู่เท่านี้ครับ ก่อนหน้านี้จะเยอะน้ำจะเยอะนะครับผม ปีนี้แรงแกนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นก็ประมาณนี้ครับผม แดดลมลมตกเนาะ ในเวลาแล้วครับ <laughs>
เดี๋ยวชุ่มฉ่ำ
ครับ
ก็อายุ6 เดือน
อันนี้6 เดือนครับผม ออกดอกออกผลละ6 เดือน นี่ครับใกล้ๆเลย
ด้วย
ครับ ให้ลมเหมาะหาลมก็ อันนี้จะเป็นฝั่งภูเขานะครับติดภูเขาเลยเนาะ
ลง นะ
สมโอนะครับ
ปลูกใบเตย ถังหมักน้ำ
นั่นถังน้ำหมักนะครับผม
หมัก
ส่วนตรงนี้จะเป็นผึ้งนะครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนี่มีอีกรังหนึ่ง นี่ผึ้งครับ ชมสวนยามเย็นนะครับผม สวนของลุงเป็งนะผมลุงเป็งพินสารเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถเข้ามาเที่ยวชมแล้วก็มาแวะเวียนมาเที่ยวได้นะครับผม ลุงแกต้อนรับทุกคนครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ชิวๆบรรยากาศนะครับผม ตาเนียน
มะนาว
ตาเนียนเจ็บขาตอนนี้
อืม
<laughs> ไม่ค่อยได้ออกสื่อ โอเคครับ
ทานมะนาวไม่ใช่
ผมทานแล้วมะนาวดกมากครับผม
อืม อืม เอาของไปด้วยเออ
นี่ครับ ผมสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมฝากรับชมกันเยอะๆนะครับผมสวัสดีครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ